สวัสดีครับ วันนี้มาจับแมลง
สวัสดีครับ วันนี้ฟีนิกซ์มาจับแมงกินูนนะครับ เจอแล้วหนึ่งตัวส่องไฟลูกส่องไฟ เห็นแล้วครับหนึ่งตัว เห็นไหมครับ
ลูบ
นี่
หัวมันได้ปะ
จับเลยจับเลยลูกจับเลยฟีนิกซ์จับเลยจับขึ้นมาใส่มือให้พ่อ วิธีการจับนะลูกนะเดี๋ยวพ่อทำให้ดู จับอย่างนี้นะนี่จับอย่างนี้ครับ อ่ะจับ
ไม่เอา พ่อถือมาให้แล้วก็ลูบได้เปล่า
จับโอเค
แค่ลูบเฉยๆอ่ะได้ไหม
ได้แล้วหนึ่งตัว ได้แล้วครับหนึ่งตัวแมงกินูน
มา
ไปโอเคไปเดี๋ยวเอาไปให้พี่เขา ตอนนี้คนจับอยู่แล้วครับ นี่ โอเคครับได้แล้วครับหนึ่งตัวจะให้พี่เขาเลย นี่ ดูนี่ผลงานของพี่เขาครับ เยอะเลย โอเคเดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งน่าจะมีแหละ เนี่ยแมงกินูนมันจะมาเล่นไฟตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะตกลงมาแถวๆนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน่าจะมีอีกแหละ พี่นี่ครับมาส่องในป่าลูกป่ะ ส่องหรือส่องไปดูในป่าที่เผื่อจะมี ไปเดินเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวดิมีไหมดูดีๆ มีไหมมีไหม นี่วินแล้ววินแล้ว
ตกใจมาก
มาแล้วมาแล้วเริ่มมาลงแล้วเริ่มลงแล้วครับ
มาแล้วนะ เออมาแล้ว
อ่ะ เร็วหนึ่งตัวจับให้ได้ยูนิคจับเร็วจับเร็วจับจับจับ จับด้านหลังมันแล้วก็หยิบใส่แก้ว จับลูกเนี่ยนี่ตัวหนึ่งมากินูน
ให้มันหยุดดิ้นก่อนได้ไหมอะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ได้ตัวแล้ว นี่ จับอย่างนี้จับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้นะมาใส่แก้วแก้วมาแก้วมา จับหลังมันอย่างเงี้ยจับหลังมันจับเลยลูกจับไป
ไม่อะมันจะ
โอเคพ่อจับก็ได้
พ่อจับ
นี่
กลัว
อ่ะ
เร็ว
ใส่แก้ว
เร็ว ถือไว้หน่อยพ่อตัวนึง
นี่ไงหนูจับตัวนี้ให้พี่เขาจับตัวนู้นนี่นี่
มันดิ้นอ่ะพ่อถือไว้ก่อน
พ่อถือไว้นะ
ดิ้น
ไปเอาไฟไปเอาไฟก่อนไปเอาไฟ
ไปเอาไฟ
ไปเอาไฟที่รถมาส่องดิ ได้แล้วครับ3ตัวแมงกินูน นี่มีคนมาจับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ ดูครับดูครับ
เฮ้ย มีหลายตัว อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวรอมันก่อนรอมันก่อน
มันจะเล่นไฟเปล่า
เนี่ยถือไว้ถือไว้ ถือที่ถือด้วยอ่ะ ดูครับฟีนิกซ์ฟีนิกซ์จับได้ยัง
ฮะ
นู่นนู่นตัวนู่นนู่นนู่น นี่มานี่นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
เขาจับเขาจับ
มาจับนะ นี่ครับอีกหนึ่งตัว ได้ตัวแล้ว
เออก็ดีกว่าไม่ได้นะ ให้มันเล่น
ฟีนิกซ์ไม่กล้าจับนะครับฟีนิกซ์ยังไม่กล้าจับ ไปดิเดินหาเดินหางโน้นเดินหางโน้นไป นี่ครับเรามีเพื่อนมาจับด้วยนะครับ นี่นี่นี่ นี่นี่
ไหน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 
นี่ให้พี่เขาจับตัวหนึ่งพี่จับตัวแล้วพี่เนาะ พี่มาเอาเลย แบ่งคนละตัวคนละตัว นี่ ดูครับ
เร็วดิ ไม่ให้มันเล่นไฟค่ะ อย่าเล่นนี้
เดินหาลูกเดินหา
ก็ถือไว้ก่อนได้ไหม
ได้ได้พ่อถือเองเดินหาไปพี่หนึ่งเดินหา อันนี้ครับได้แล้วนี่โอ้ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ จับบนถนนนะครับเนี่ยเสี่ยงอันตรายมากครับดูครับ รถวิ่งตลอดครับ โอเคครับหลังจากคุณนิกซ้อมจับมานานแล้วเดี๋ยวคุณนิกจะจับให้ดูครับ
เอาแก้วมาแก้วมา
มาแล้วครับ
แก้วมาใกล้ๆเลยใกล้สุดเลย
เอาจับครับจับ เรียบร้อยครับได้แล้วครับ นี่ครับผลงาน
ว้าย
แต่ยังไม่กลับนะเดี๋ยวสรุปตอนกลับอีกทีเนาะ ขอตัวไปจับอีกทีสักรอบก่อนนะครับ
ฉันรอบฉันรอบฉันรอบเต็มถ้วย ฉันรอบเต็มถ้วย
ไปดู
Bye let's go wish
น้องคนนั้นนะครับเขามาจับเหมือนกัน
โอ้
ไปแล้วครับสนุกสนานนะครับฟีนิกซ์ หาแมงกินูน ไหนขอดูหน่อยสิอุ้ย ขอดูหน่อยครับ อุ้ยน้องเขาได้เยอะอยู่เนี่ย ฟีนิกซ์ได้กี่ตัวฟีนิกซ์
ไปเร็ว
ใช่ มีไหมมีไหม มีไหม มีเหรอ ในป่าเหรอไหนนะเอ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวครับ เห็นไหมครับเห็นครับเห็นครับเห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ เห็นครับเนี่ยนี่จะเอาไฟส่องมองไม่เห็น
เป็นไรออน
เห็นไหมครับนี่หนึ่งตัวในอยู่ในป่า นี่ได้ตัวแล้วครับ ตรงนี้หนึ่งตัวครับ เห็นไหมครับนี่หนึ่งตัวแมงกินูน นี่ครับ จับไปเลย
ยิ้ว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 
นี่หายเด็กด้วยเด็กเต้นและเด็กสนุกใหญ่สนุกสนานสนุกสนาน นี่หนึ่งตัวครับนี่ ไป โอ้ผลงานครับวันนี้ผลงานวันนี้ ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเร็ว
บาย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 
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
มันจะออกอย่างเดียวเลยอ่ะ